สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่ โควิดได้ซาลงสักหน่อยนะ เราก็ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เลย เนื่องจากว่า ไม่ใช่เพราะโควิดนะ เพราะว่าฝนมันตกนะ น่าจะ2 เดือนได้ละ วันนี้ในรอบ2 เดือนเลยเอามอเตอร์ไซค์มาขี่นะฮะ เนื่องจากฟ้ามันโปร่ง ความรู้สึกแรกนะที่จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ มันเหวอนะบอกตรง มันไม่เหมือนรถเล็กนะ รถเล็กขับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อันนี้มัน เราไม่ได้จับมันนานนะ รถมันหนัก รู้สึกยังไงไม่รู้ เหมือนเพิ่งเคยขับเลย ต้อง ทำความคุ้นเคยกับรถสักพักหนึ่งนะฮะ มันเวอร์เวอร์ยังไงไม่รู้ ลองดู แต่ไม่กล้าขี่เร็วเลยอ่ะ มันไม่กล้าขี่เร็วเลยนะ เพราะมันรู้สึกมันเวอร์เวอร์ไงไม่รู้ เหมือนรถมันจะหนักๆอ่ะ มันไม่ได้ขับนานไง มันก็ยังซื้อรถมาใหม่เลย คือถ้า Bigbike นี่ถ้า จริงๆแล้วมันต้องใช้บ่อยๆนะฮะ ให้มันจะได้ ชินมือนะฮะ ถ้ายังไม่ชินเนี่ย ไม่แนะนำให้ขับเร็วนะฮะ ไม่แนะนำให้ขับเร็ว ไม่แนะนำให้ ขี่ทางไกลนะฮะ ต้องชินกับรถ ต้องรู้น้ำหนักรถ รู้จังหวะรถจริงๆก่อนนะฮะ เพราะว่ามัน มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้ว เวลาที่เราเบรกกระชั้นชิด ถ้าเราไม่รู้จักจังหวะ หรือไม่รู้ระยะการเบรกกะไม่ถูกเนี่ย อันตรายนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะแล้วแรงเฉื่อยมันก็มาก มันจะเบรกไม่อยู่เอาง่ายๆว่างั้นเถอะ วันนี้ก็เป็นวันแรกในรอบ 2-3 เดือนนะมั้งนี่ครับ ก็ มาจะเอกับสภาพรถติดเหมือนเดิม ส่วนเรื่องรถติดนี่ไม่มีเปลี่ยนนะ ยังไงอย่างนั้นเลย แต่วันนี้ก็จะไม่ขี่เร็วครับ แล้วก็ไม่สวิสวัสด ไม่ค่อยมุดนะ เพราะมันรู้สึกเสียวๆมือยังไงไม่รู้ เข้าเกียร์ก็ไม่อยากจะถูกเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า เพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะ ก็เลยคลิป ก็เลยไม่ค่อยมี งาน DIY ก็ ไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ ชิ้นส่วนแต่ง มีโปรเจกต์อยู่ให้อีกโปรเจกต์หนึ่ง แต่พอดีก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน เป็นโปรเจกต์ของ Toyota Revo นะฮะ ทำ เป็น ชุดแต่งคาร์บอนใส่ ด้านในห้องโดยสารนะฮะ กะว่าจะทำเป็นสติกเกอร์ติดเลย จะไม่ทำจะไม่ เปลี่ยนนะฮะหรือจะไม่หุ้ม จะทำเป็นตัวครอบเข้าไป เวลา ไม่ชอบหรืออยากจะเปลี่ยนนะก็แกะสติกเกอร์ออกได้เลย ไว้รอติดตามชมนะฮะกดกระดิ่งไว้รอได้เลยเดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อน แฟบ มีอะไรกินวันนี้ ข้าวมันไก่ไก่มีไหม จั่ว จอดนะมาถึงแล้ว ไปหลังจากเราซื้ออาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะเรา ขับกันต่อ แต่ก็ยังไม่กล้าขับเร็วอยู่ดีแหละ มันก็เริ่มได้จะเข้ามือมาบ้างแล้วนะฮะหลังจากที่ขับมา ประมาณสัก10 กิโลนี่แหละ เริ่มรู้ จังหวะ โหขับแรกๆนี่เข้าเกียร์ <laughs> ยังไม่ถูกเลยโหตาย พอดีกล้องเขารู้สึกว่ามันจะ มุมต่ำๆนะโอ้ เด็กแว้นนะนายโดเด็กสกอยของแท้ครับเด็กสกอย นี่ สกอยคุณแม่ ก็พอดี จังหวะ ประจวบเหมาะครับ มีการทำถนนใหม่นะบริเวณ หน้าที่ทำงานผมนะโอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมานี่บอกตรงเลย ทางนี่ที่เป็นข่าวนะมันยังกระทุกนาเลยโอ้โห แบบรถนี่ดูไม่ได้สักคันอะ แล้วอุบัติเหตุนี่โอ้โหรายวันครับรายชั่วโมงด้วย จนกว่าจะทำเสร็จนี่ก็น่าจะเสร็จไปแล้ว 50% นะฮะเพราะว่า ยางเทไปได้น่าจะรอบหนึ่งนะเพราะว่า มันยังเหลือสเต็ปกับถนนอีกประมาณ5 เซนนะก็น่าจะต้องเทอีกรอบหนึ่ง แต่มันก็ดีขึ้นนะเพราะว่ามันไม่เป็นแฉะนะฝนตกโอ้โห นี่ผมล้างรถ โอ้เกือบต้องฉีดทุกวันนะไม่งั้นโอ้ย ขี้เลนนะถ้าใครเห็นข่าวนะตรงนี้มันจะเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน มันลื่นนะมันเป็นขี้เลนพอเขาขูดยางมะตอยออกเนี่ยข้างล่างมันก็เป็นดินใช่ไหม ขูดยางมะตอยออก ทีเนี้ยตามขอบข้างทางขอบฟุตบาทเขาก็ไม่ได้เอาออกนะไอ้ร่องน้ำมันก็ไม่ถึงไง มันก็เป็นหลุมอยู่ประมาณสัก10 เซนนะมันก็จะเป็นร่องอย่างนั้นแหละ10 เซนพอนี้พอฝนตกปุ๊บไอ้10 เซนนั้นก็จะเต็มไปด้วยน้ำ พอรถยนต์วิ่งไปวิ่งมาครับ จากดินก็กลายเป็นโคลนนะ จากโคลนก็กลายเป็นเลน จากเลนก็ไปติดอยู่ที่ตามรถยนต์ของใครก็ไม่รู้ที่ขับผ่านไปผ่านมา โอ้ทั้งดินทั้งยางมะตอยทั้งเศษยางมะตอยเศษปูนนะโอ้โห พอแห้งเสร็จแล้วนี่แข็งปุ๊บ เนี่ยตรงเนี้ยนี่เขาทำไปแล้วไงมันก็เลย ไม่ใช่ว่าเมื่อคืนมาเทอีกรอบงั้นเนี่ย แล้ว โอ้เต็มสีป่ะไม่รู้นี่ยางมะตอยแล้วป่ะเนี่ย อ่ะว่ากันไปแล้ว ยางมะตอยก็ขัดเอาวะ อ่ะ พอได้ถึงที่ทำงานแล้วครับเพื่อนๆยังไงก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผมบ่นจนจบนะฮะจนจบคลิปนะฮะไว้เจอกัน คลิปถัดไปผมจะไปไหนหรือผมจะทำอะไรเนี่ยผมจะอัพคลิปให้ดูเพื่อเป็นความรู้เพื่อนๆอีกครั้งนะฮะขอบคุณ สำหรับการติดตามชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ